สวัสดีแฟนเพจ ซี เอส Startup และช่องทาง cs Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดสอบหัวพิมพ์ Fujitsu DL สามแปดห้าศูนย์ นะครับ ว่าสามารถที่จะรองรับงานพิมพ์ ห้า ชั้นได้หรือเปล่านะครับ เป็นเครื่องปริ้นสำหรับปริ้นกระดาษต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในคลิปกันเลยครับ เราจะทำการทดสอบเครื่องปริ้น Fujitsu DL สามแปดห้าศูนย์ กันนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าเครื่องรุ่นนี้จะสามารถพิมพ์งานได้ถึง ห้า ชั้นไหม สำหรับใครที่มีเครื่องตัวใหม่นะครับ จะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้มาด้วยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีไว้เพื่อเก็บเสียงนะครับ โดยเฉพาะเลย ทำให้เงียบนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้เป็นงานแผ่นแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นสุดท้ายกันเลยครับ งานพิมพ์แผ่นสุดท้ายนะครับ ยืนยันการันตีนะครับสำหรับหัวพิมพ์ Fujitsu DL สามแปดห้าศูนย์ สามารถรองรับงานพิมพ์ได้ ห้า ชั้นนะครับ ชัดเจนแน่นอนครับ เหมาะกับลูกค้าที่ปริ้นงานที่เป็น invoice นะครับใบกำกับภาษีใบส่งของ สามารถปริ้นจากเครื่องนี้ได้เลยนะครับ เป็นกระดาษต่อเนื่องได้นะครับ พิมพ์งานได้หลายชั้นนะครับ Fujitsu DL สามแปดห้าศูนย์ ครับผม จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปทดสอบหัวพิมพ์ Fujitsu DL สามแปดห้าศูนย์ นะครับ ยังไงผมฝากติดตามเพจ ซี เอส Startup และช่องทาง cs Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ